Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ เจอกันตอนเช้า
ครับผมหน้าตาสดใสเลยนะครับ
ตาสดใสนะครับตาค่อนข้างประกายเลย
หน้าตาสดใสเลยครับเหมือนปลาขึ้นจากฝั่งโอเคครับวันนี้
โอเค ครับผม วันนี้เราจะรีวิวต่อกับตัว MiNi JET ตัว DFT นะครับ
มินิเจ็ตครับผม ครับ
ก็จากคำถามครั้งที่แล้วที่มีลูกค้าถามว่าตกลงแล้ว 1A3
ครับ
เครื่อง 1 หัว DX11
ครับผม
ใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
แล้วคุณภาพสีถ้าเป็นงาน photo
ฮะ
จะเหมือนจริงแค่ไหน
ครับผมใช่
นะครับก็วันนี้เราก็เลยถือโอกาส
มาทดลองดูนะครับให้ลูกค้าดูว่าจับเวลาจริง
ทำรีวิวเลย ครับ ครับ
นะครับว่าหัว DX11 1หัวเนี่ย
ครับ
จะสามารถปริ้นงานขนาด A3 เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะใช้ไฟล์ที่ใหญ่กว่านะครับก็คือตัว
ครับ
MiNi JET เราเนี่ยสามารถที่จะใช้ฟิล์มตัว33ได้
ครับ
งานก็จะใหญ่ได้30เต็ม
ครับ
นะครับส่วนถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นเก่าเนี่ยตัวงานเราจะอยู่แค่28 29 เซนเท่านั้นนะครับอันนี้ผมจะทำไฟล์ที่30
อืม ครับ
เซนยาว44 นะครับ
ครับ
โอเคอันนี้จะเป็น
ก็คือเต็มเต็ม A3
เต็มเลยเต็มเลยครับอันนี้จะขนาดใหญ่กว่าด้วย
ครับ
นิดนึง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวขนาดนะครับเดี๋ยวผมจะ สั่งปริ้นเลยนะครับ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับเลือกงานก่อน พอดี ต้องเลือกตัวชิ้นงาน แป๊บนึง ตัวนี้โอเค ก็อย่างที่บอกครับคือ เราจะ ทำการนะครับ ถ่ายนะครับแบบเรียวๆเลยก็คือแบบสดๆนะครับเพื่อให้ลูกค้าดูจะไม่ได้มีการทำไฟล์ทำอะไรเตรียมไว้นะครับก็คืออย่างที่บอกก็จะมีติดๆขัดๆบ้างนะครับผมก็ตัวนี้อย่างที่ ลูกค้าได้มี คำถามเข้ามานะครับผมก็ ว่าเครื่องตัว MiNi JET เราเนี่ย ถ้าปริ้นใช้ขนาด A3 ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้คำนวณตัวเวลานะครับตัว ต้นทุนต่างๆนะครับเพื่อที่ลูกค้าจะได้ประเมินนะครับในการรับตัว ประเมินราคานะครับในการผลิตงานนะครับผม ก็ ตัว MiNi JET ตัวนี้นะครับ ที่ผมแนะนำเลยเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือตัวสีขาวเนี่ยจะสังเกตว่าตัวสีขาวเนี่ยจะมีความหนานะครับนูนนะครับ สีขาวแน่นนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวหัวอุตสาหกรรมและตัวนี้นะครับหัวเริ่มอุตสาหกรรม
ครับ
ครับสีขาวจะฉ่ำมากเลยพี่
ครับก็ขาวแน่น
แน่นครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะ test กันระหว่างตัว DX11 1 หัว
กับ 2 หัวนะ
กับตัว 2 หัว
ครับผม
ดูว่าเต็ม max แล้วจะต่างแค่ไหน
ใช่ครับ
ครับพี่กับน้องก็ VS กันเอง
ใช่ครับ
ช่วงนี้ก็บ้านเราเข้าเมษานะครับก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง
ครับผม
บางทีช่วงที่แดดร้อนๆ
มีร้อนครับผม
แล้วบางทีก็เจอพายุฤดูร้อนพายุฝนอีก
ใช่ครับฝนใช่ครับ
ก็ต้องดูแลฟิล์มนิดนึง
ครับผมก็จะมีเรื่องความชื้นของตัวฟิล์มนะครับที่จะมีเข้ามาทำให้เวลาลูกค้าเจอปัญหาเนี่ยก็เวลาเขาปริ้นเนี่ยมันจะมีเหมือนตัวไอน้ำอยู่ตรงด้านหน้าฟิล์มนะครับเป็นความชื้นนะครับพอเวลาปริ้นงานทับไปเนี่ยสีจะทับบนความชื้นไป
ความชื้น ครับ ครับ ครับ
พอเราไปอบกาวเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับจนกว่าเราจะใช้เครื่องเรารีดนะครับรีดทับเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
transfer เรียบร้อยเนี่ยตัวงานจะเวลาลอกออกมาจะเป็น เหมือนมีคราบน้ำนะครับตัวนั้น
ครับ ก็คือบางท่านจะเจอปัญหานี้ตอนที่ซื้อเครื่องไม่ได้ซื้อเมษา
ครับ ครับผม
อาจจะไปซื้อช่วงที่เลยฤดูร้อนไปแล้ว
ใช่ครับ
เราไม่ได้อยู่ในห้องแอร์
อ่า
ตอนซื้อไปก็อาจจะใช้ได้ปกติ
ครับ
พอมาเริ่มเข้ามีนาไปปลายมีนาจะมาเมษา
ครับ
อุณหภูมิบ้านเราไปประมาณ 37 38
ใช่ครับ
ทีนี้ห้องเดิมที่ไม่ติดแอร์เกิดอาการ
ฮะ อบร้อนครับผมครับผม
อบร้อน อบร้อนนี่ก็เอฟเฟกต์มาเลย
ใช่ครับ
หมึกก็เสื่อมคุณภาพจับตัวมีปัญหาตามมา
ใช่ครับก็จะทำให้ตัวหมึกที่เราเจอปัญหากับลูกค้านะครับหรือว่าทั่วไปที่ลูกค้าจะเจอในช่วงหน้าร้อนก็คือตัวสีจะ
ครับ ครับ
ข้นง่ายนะครับแล้วก็ทำให้ปริ้นไปแล้วเกิดอาการวูบนะครับของตัวสีได้นะครับ
ครับ
ที่จะเจอปัญหากัน
ก็กลับมาที่ตากล้องกำลังมุ่งเน้นความขาวนะครับ อันนี้ก็
จะสังเกตได้เลยนะตัวขาวจะนูนเลยนะครับแล้วก็ฉ่ำมากนะครับ
ขาวนึกขาวคิดว่าสองหัวพิมพ์ไปแล้ว
ตัวให้ขาวที่แน่น
แน่นมาก
ใช่ครับ อันนี้เราจะปริ้นตัวงานเต็มเลยนะครับผมเต็มเลยนะครับ
ครับ
ในขนาดที่ A3 นะครับแล้วเดี๋ยวเราจับเวลากันดูนะครับ
ก็คุณภาพนี้เป็นงานที่ผลิตขายได้จริง
ได้จริงครับผมได้จริง
คือความเร็วกับคุณภาพคือของจริง
ครับผม
ถ้าซื้อไปหรือว่ามีอยู่ก็คือใช้สเปคนี้ในการทำธุรกิจได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างลูกค้าถ้าใช้งานส่วนมากแล้วเนี่ยน้อยคนที่จะปริ้นเต็มขนาดนี้นะครับก็เราจะเอางานตัวขนาดเต็มให้ดูเลย
ใช่ เราจะ เราก็เลยทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็เต็มเต็มเต็ม
ใช่ครับของแม็กมันเลยว่าได้เท่าไหร่ใช่ครับ
แล้วจริงๆแล้วเกิน A3 ด้วยเพื่อจะให้ลองดูว่าเวลาใช้เท่าไหร่
ครับผมใช่ครับ ครับผม
ก็ย้ำอีกทีนะครับเรามีงานที่เมืองทองธานี
ครับผม
งาน Printex
พินเทคครับ
ถ้าเป็นภาษา ในกลุ่มป้ายหรือว่ากลุ่มพิมพ์ไวนิลเขาจะเรียกว่างานเดือน 3งานเดือน3กับงานเดือน11ถ้างานเดือน11เนี่ยก็จะเป็นงานทราย
ครับผม สายครับผมใช่ครับ
ถ้างานเดือน3ก็เป็นงาน Printex
ครับ
ก็เราเองก็12ปี Modify Ink พอดีแล้วก็มีทั้งเครื่องแล้วก็
ครับ
Material ไปจัดโปรโมชั่นอยู่
ก็ตัวนี้อย่างที่บอกเราจะลงนะครับเต็ม
ครับ
นะครับ ตัวสินค้าและตัว วัสดุนะครับ ให้ลูกค้านะครับสามารถที่จะ เข้าไปชมที่บูธเราได้เลยนะครับทดสอบได้
ทดสอบได้ ครับก็
นำตัวอย่างงานหรือว่าอะไรไปทดสอบได้
ใช่ช่วงนี้ก็แน่นๆด้วยคลิปเราเพราะว่าเราต้องการที่จะสื่อว่ามีอะไรไปบ้าง
ครับผม
ที่เราจะไปออกในงานแล้วก็ลูกค้าบางท่านมาจากใต้
ครับ
อย่างพี่จามะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นเครื่องบินมาหาเราเมื่อปีที่แล้ว
เพื่อมาดู
พี่จามะมาปีนี้เผื่
ใช่ครับ
อแกมาจับ UV แกต้องฟังเราอยู่แน่ <laughs> ครับ
เราก็จะ โปรยไป
ปล่อยไปหรือไม่พี่ที่นับถืออย่างพี่ตู่ยุทธยา
โปรยลูกค้าไป ครับผมอาจจะมา
ก็ต้องอาจจะแวะมา
ครับผม
ซื้อขนมมาให้เรากินบ้าง
นั่นแหละครับหวังอีกเหมือนเดิม
หวังอีกเหมือนเดิม
<laughs> ก็ตัวนี้นะครับงานก็รันไปนะครับเกือบจะเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาเบื้องต้นไปตอนนี้ก็จะอยู่ที่5
ครับ
นาที 43นะครับแต่ผมดูแล้วคำนวณแล้วเนี่ยน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ6 นาทีได้
ครับ
นะครับในขนาดไฟล์งาน30 เซนยาว44 เซนนะครับซึ่งเป็นขนาดเต็มอยู่แล้วนะครับ
เต็มแล้วเต็มแม็กของการทำงาน
ใช่ครับพื้นที่เต็ม
ปูขาวเต็มปูสีเต็ม
ปูขาวเต็ม ครับผม
ก็เนี่ยครับคือ
เลยอย่างที่บอกถ้าเกิดเป็นงานที่ลูกค้าสามารถผลิตได้เนี่ยใช้เวลาก็จะน้อยลงไปอีก
เรามาดูนี่ดูหมึกขาวนะไม่เยิ้มนะ
ครับ
นี่สีเต็มขาวเต็มแต่ก็ไม่มีการเยิ้มไหลมา
ครับ ครับผม
ก็ เป็นที่ฟิล์มด้วย
อันนี้ก็คือคุณภาพฟิล์มของตัว Modify Ink เรา
ครับอันนี้ดูความสดของสี
นะครับผม รีดแล้วก็สามารถลอกได้เลยนะครับส่วนลูกค้าที่
เดี๋ยวผม
ถามมานะครับ
เลื่อนออกมาให้นะครับ
ครับ ขนาดไฟล์งานที่ตัวนี้นะครับจะใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับอันนี้ที่ลูกค้าจะถามมาก็จะอยู่ที่6 นาที 11 วินาที นะครับตัวนี้
ก็
ซึ่งเป็นปูขาวเต็มเนี่ยถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็ว
เราเรียกว่า A3 บวกบวก
บวกครับใช่ครับบวกบวกอันนี้ถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็วเลย
ครับ
ก็ ตอบคำถามนะครับในคอมเมนต์ของลูกค้านะครับว่าปริ้นขนาด A3 เนี่ยจะใช้ความเร็วเท่าไหร่กับตัว MiNi JET นะครับ DFT DX11 เรานะครับก็สรุปวันนี้ให้ลูกค้าดูก็คือจะใช้เวลาขนาด30 เซนนะครับยาว 44 เซนเนี่ยปูขาวเต็มสีลงเต็มใช้เวลาอยู่แค่ 6 นาที 11 วินาที
ครับ ไฟล์นี้ผมเห็นหลายๆบริษัทก็มี test
ใช่ครับ
ก็เราจะต้องดูความสดสีดูได้เลยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้ใช้โปรแกรม Honsolin
ใช่ครับตัว
ในการ read ไฟล์
ซึ่งอย่างที่บอกคือของเราโปรแกรมเนี่ยเราจะมีตัว IC Profile เฉพาะนะครับของ
ครับ
Modify Ink เรา
ครับ
ทำให้สีนั้นสดแล้วก็ตรงกับตัวหน้าจอใกล้เคียงครับผมใกล้เคียง
ครับก็ราคาครึ่งแสน
ครับผม
ทำได้ขนาดนี้ แก้ไขง่ายดูแลง่ายใช้ง่าย
ใช่ครับผมว่าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ กำลังตัดสินใจอยู่นะครับเข้าดูนะครับที่เพจเราได้แล้วก็ดูช่องทาง
ครับ
YouTube นะครับ
ครับ
ของเรานะครับ Line แอดนะครับเราจะมีแจ้งข่าวสารต่างๆนะครับแล้วก็มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับทั้งช่องทางต่าง
ครับ ครับ อยากให้เราทดสอบมุมอื่นๆยังมีข้อสงสัยก็แชทมาใน
ๆครับผม ครับ
YouTube หรือว่า
ครับ
Facebook ก็ได้
ได้ครับผม
เรายินดีทดสอบแล้วถ้าคุณไม่สะดวกมาชมที่นี่
ครับ
เราก็ส่งลิงก์ให้ได้
ส่งตัวอย่างไม่ได้ใช่ครับผม
ก็ทุกๆคำถาม
ได้ครับ
ก็ส่วนใหญ่ที่ผมกับแป๊ะทำเนี่ยเป็นคำถามของลูกค้า
ตอบให้ ของลูกค้าครับผมใช่
ว่าทำไมได้เท่าไหร่ยังไงเราก็ไล่ทำมาตามอย่างนี้
ครับ เราก็จะทำกันอย่างนี้ก็คือเรียวๆเลยเป็นสดๆเลยก็คืออย่างที่เมื่อสักครู่ก็คือผมก็ดึงไฟล์สดมาให้ดูเลยว่า
ครับ ครับ ครับ
เราทำกันสดๆนะครับให้ลูกค้าดู ขายความจริงนะครับ
ครับก็ไปทดสอบได้
ครับผม
ที่ งาน Printex วันที่
ครับ
28 หรือก่อน Printex
ครับ
มาหาเราก็ได้ที่โชว์รูม Modify
ได้ครับโชว์รูม ครับผม
ครับก็เช่นกัน
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ